วัดต่อไปครับที่เราจะมาวัด Hin mak peng Hin mak peng temple อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัด Nongkhai อยู่ห่าง 75 กิโลเมตรจากตัวเมืองจังหวัด Nongkhai เนาะมีทัศนียภาพที่สวยงามครับ หลังจากเจ้าอาวาสหลวงปู่เทศมรณภาพแล้วเกจิดังของอีสาน ได้ริเริ่มจัดตั้งให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นวัดตัวอย่างปี 2523เหมือนเคยมาวะนี่ Hin mak peng ก้อนที่1ก้อนที่2หมากเป้งสโตน
อยู่ตรงไหน
นะคำว่าหมากเป้งเป็นภาษาภาคนี้นี่ก็ท่านคนแก่เล่ามาว่าหมากเป้งก้อนที่1เป็นของหลวงพระบางก้อนที่2ของบางกอกและก้อนที่3ของเวียงจันทร์นี่ครับนี่ครับหมากเป้ง stone number one right it's number one oh number one number three number two number three number two ครับ and that is Laos very nice view โอ้พ่อใหญ่นั่งยังหยังพ่อใหญ่อ๋อนี่ครับนี่คือก้อนที่1ครับ the stone number one Hin mak peng stone ก้อนหนึ่งเหรอ
เออก้อนสองอยู่ตรงนี้
ก้อนสาม
แล้วก้อนสามอยู่ตรงนี้
one two three นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ Museum of หลวงปู่เทศโอ้นี่เป็นข้าวของเครื่องใช้ของท่านเนาะใช่ไหม
ใช่
เป็นตาเพิ่น
ยิงจุดไฟ
อยู่ว่า
มันคืออะไรกันนะ
นี่บาทครับ บาท ชุดแก His uniform, his slipper. โอ้ สุดยอดครับ Very beautiful JD of หลวงปู่เทศ the museum.